ครับแล้วตอนนี้เราพามาชมงานติดตั้งในรถ Ford XLT ตัวใหม่นะฮะตัวนี้จะเป็นงานสภาพเดิมๆของคอนโซลรถวิทยุเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่จอ 10 นิ้วนะฮะของ Ford ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกล้องมองหลังเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าตอนเสร็จเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นตอนเสร็จแล้วนะครับกับจอ 10 นิ้วระบบ Android นะฮะขนาดใหญ่นะในรถ Ford XLT นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Android 10 นิ้วนะฮะแล้วมีเครื่องเล่น DVD ด้านล่างนะฮะ อยู่ตำแหน่งที่เดิมนะฮะ จอใหญ่ยักษ์เลยครับตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ HD นะฮะเดี๋ยวลองเล่นเรื่องของ ไฟล์ภาพนะครับไฟล์เพลงไฟล์หนังก่อนเลยฮะ ผ่าน MX Player นะฮะท่านสามารถโหลด MKV หรือไฟล์ Hi-Def ต่างๆมาเล่นบนหน้าจอได้เลย ลากติดไฟสัมผัสเลยครับ เลื่อนเปิดฮะ สามารถดังเบาจากพวงมาลัยได้ครับตรงนี้นะฮะ สวยงามเลยฮะ แล้วจอใหญ่ขนาด 10.2 นิ้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเรื่องของไฟเพลงไฟหนังนะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมีเรื่องของการฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ฮะ ไปยังจุกครับจุกมิวสิกฮะ ฟังเพลงออนไลน์นะฮะฟังได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ได้ทั้งเพลงไทยเพลงสากลเลยนะฮะ เสียงดีครับ ระหว่างที่ท่านฟังจุกนะครับยังไปที่แผนที่นำทาง GPS ได้ด้วยครับ Google Map ฮะ ใช้งานแผนที่ที่แม่นยำที่สุดตอนนี้เลยนะฮะ สะดวกสบายในการใช้งานจริงครับ ครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการใช้งาน YouTube ครับ เราไปยัง YouTube นะฮะ ปิดก่อน ไปยัง YouTube นะฮะ YouTube ครับ เลือกชมรายการโปรดของท่านได้เลยนะฮะ ฟังเพลงหรือว่าคอนเสิร์ตมิวสิกวิดีโอต่างๆได้หมดนะฮะ เหลือจอใหญ่เต็มตาจริงตัวนี้นะฮะ
ชีวิตคนเราทำไมต้องแข่งขัน รอยยิ้มคนเราทำไมไม่จริงใจ
แล้วงานดูเข้ารูปสวยงามคอนโซลเนี้ยบกริบเลยนะฮะ ที่สำคัญเป็น plug and play เลยนะฮะ เป็นปลั๊กเสียบทั้งหมดไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะฮะ แล้วคันนี้ยังมีเรื่องของการติดตั้งกล้องมองถอยหลังด้วยครับ เราพอเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพจะตัดขึ้นกล้องนะฮะเป็นแบบออโต้เลยนะฮะ มีเส้นบอกระยะถอยหลังนะครับ สะดวกสบายจริงๆครับในการใช้งานครับ ครับท่านที่สนใจนะฮะเข้ามาติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 086-956-6659 นะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ